สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ วันนี้เวลา 10:55 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมเจ้าที่คำพรยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปทรงจุดเทียนพรรษาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชอุทิศถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2564 ณ สถานที่สำคัญต่างๆในพระบรมมหาราชวังอาทิ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามหอพระคันธารราชหอพระราชกรมานุสรณ์หอพระราชพงศานุสรณ์พระศรีรัตนเจดีย์หอพระมณเฑียรธรรมหอสัตราคมและพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์สืบสานพระปณิธานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีออกหน่วยบริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มแก่พระสงฆ์วัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีจังหวัดสมุทรปราการ วันนี้ที่วัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์โดยนายวัลลภยุติธรรมดำรงรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และทีมแพทย์พยาบาลบุคลากรจิตอาสาโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ได้ออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มแก่พระสงฆ์แม่ชีและบุคลากรของวัดสนองพระปณิธานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีที่พระราชทานวัคซีนแก่กลุ่มเปราะบางเนื่องในวันอาสาฬหบูชาประจำปี 2564 โดยได้จัดสรรวัคซีนซิโนฟาร์มส่วนหนึ่งให้กับพระภิกษุสงฆ์ซึ่งเป็นหนึ่งกลุ่มเป้าหมายจากการสนับสนุนของมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์และจากหน่วยงานองค์กรต่างๆที่ได้รับการจัดสรรวัคซีน วัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีเป็นอาวาสที่รับรองคณะพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาลและพระธรรมทูตไทยที่ปฏิบัติศาสนกิจในประเทศต่างๆและพระสงฆ์นานาชาติที่มาร่วมทำกิจกรรมทางศาสนารวมถึงเป็นศูนย์ประสานงานกับสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศด้วย ทั้งนี้จังหวัดสมุทรปราการเป็นหนึ่งในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเขตพื้นที่สีแดงเข้มตามที่รัฐบาลได้ประกาศควบคุม โดยทางวัดได้ปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมมาตรการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ของสบคอย่างเคร่งครัด มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมอบอาหารให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 วันนี้ที่อาคารศรีจุลทรัพย์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมอบอาหารปรุงสุกพร้อมรับประทานจำนวน 2,000 กล่องให้แก่ประชาชนในพื้นที่เขตปทุมวันที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ด้วยทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชนซึ่งอาหารปรุงสุกพร้อมรับประทานที่มอบให้กับประชาชนนี้ทางมูลนิธิได้คัดสรรจากร้านอาหารขนาดเล็กที่สะอาดถูกสุขอนามัยบริเวณรอบที่ทำการมูลนิธิที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 โดยมีร้านอาหารที่ได้รับความช่วยเหลือในโครงการกว่า 40 ร้านค้า ทั้งนี้ผู้มีจิตศรัทธาที่มีความประสงค์ให้มูลนิธิส่งต่อน้ำใจให้การช่วยเหลือในโครงการเพื่อนพึ่งพาเพราะเพื่อนไม่ทิ้งกันสามารถบริจาคสมทบทุนโดยสแกน QR Code ผ่านแอปพลิเคชันทุกธนาคารหรือโอนเงินผ่านธนาคารกรุงศรีอยุธยาประเภทกระแสรายวันเลขที่บัญชี 114-0-06877-9 ชื่อบัญชีมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยสอบถามเพิ่มเติม 02 054 6546 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ 28 กรกฎาคม 2564 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 23 ถึง 29 กรกฎาคม 2564 เนื่องในวันอาสาฬหบูชาประจำปีพุทธศักราช 2564 สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประธานพระคติธรรมเพื่อให้พุทธศาสนิกชนน้อมนำไปปฏิบัติเป็นสิริมงคลต่อการดำรงชีวิต
พระคติธรรม สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในวันอาสาฬหบูชา ประจำพุทธศักราช 2564 ดิถีอาสาฬหบูชาได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่งแล้ว สาธุชนทั้งหลายต่างร่วมกันบำเพ็ญกุศลเป็นพิเศษ เพื่อรำลึกถึงวันที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์ณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน อันเป็นการเริ่มประกาศพระศาสนา กระทั่งบังเกิดมีพระอริยสงฆ์ครบถ้วนพร้อมเป็นพระรัตนตรัย นับเป็นนักขัตฤกษ์สำคัญ และยังสรรสร้างเกียรติประวัติสำหรับราชอาณาจักรไทย ด้วยเป็นประเทศแรกในโลกที่ดำริริเริ่มให้มีการบูชาพิเศษในดิถีเพ็ญอาสาฬหะ เมื่อรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรประกาศความเป็นเมืองแห่งพระพุทธธรรมซึ่งช่วยค้ำชูจิตใจของชนในชาติให้ร่มเย็นเป็นสุขตลอดมา ปฐมเทศนาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นั้นคือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรทรงชี้บอกวิถีทางแห่งการดับเพลิงกิเลสให้สูญไปโดยสิ้นเชิงด้วยมรรคมีองค์8เรียกอีกอย่างว่าทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาหรือการลงมือปฏิบัติเพื่อให้พ้นจากทุกข์ ทั้งนี้ท่ามกลางภาวะการในโลกปัจจุบันขอพุทธบริษัทพึงหันมาพิจารณาทบทวนมรรควิธีประการสำคัญประการหนึ่งในองค์8นั้นได้แก่สัมมาวาจาซึ่งหมายถึงการดำรงคำสัตย์กล่าวแต่คำประสานน้ำใจซึ่งกันและกัน มีวาจาไพเราะจับใจและกล่าวแต่สิ่งที่เปี่ยมด้วยสารัตถะ หากจงช่วยกันใช้ฉันทวาจาให้สมาชิกในสังคมตั้งแต่ระดับครอบครัวไปจนถึงชุมชนและประเทศชาติ เต็มไปด้วยสาระประโยชน์ในการทั้งปวงชวนกันเจริญเมตตาวจีกรรมซึ่งจะชักพาให้ตนและสังคมส่วนรวมมีความวัฒนาสถาพร วันอาสาฬหบูชานอกจากจะเตือนใจให้รำลึกถึงคุณพระรัตนตรัยอันเป็นสรณะสูงสุดของพุทธบริษัทแล้วยังนำพาให้เราทั้งหลายมั่นคงแน่วแน่ด้วยปณิธานแห่งสัมมาวาจา เพราะฉะนั้นหากท่านประสงค์ให้สังคมไทยไพบูลย์ด้วยสันติสุข ขอจงเร่งเจริญรอยตามพระยุคลบาทของพระพุทธองค์ผู้ทรงพระมหากรุณาประทานอริยอัตถังคิกมรรคไว้เป็นหนทางพร้อมเพรียงกันบำเพ็ญคุณประโยชน์โดยเริ่มที่ตนเองจากการมีสัมมาวาจาอยู่ทุกขณะ ซึ่งจะช่วยเกื้อกูลให้เพื่อนร่วมชาติร่วมสังคมสามารถก้าวข้ามพ้นจากความทุกข์โทมนัสแปรเปลี่ยนเป็นความเกษมสวัสดิ์ของสรรพชีวิตบนโลกนี้ได้สืบไปตลอดกาลนาน สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะวันนี้ดิฉันธนสรอมาตยกุลและคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ